สวัสดีค่ะ ครูสาย พชรกมล คนขอนแก่นนะคะ มื้อนี้มีกิจกรรมมาให้สมาชิกได้เบิ่งนะคะ เผื่อใครอยากได้ไอเดีย ตะกร้าหวายคุณยายนะคะ มันค่อนข้างที่จะเก่าแล้ว มื้อนี้ใส่ของไปโรงเรียนก็เลยมีความรู้สึกว่า เราน่าจะเอาสเปรย์มาพ่นให้มันเป็นสีตามใจเรา ก็เลยจะออกโทนสีขาว สเปรย์ก็เป็นสเปรย์ธรรมดานะคะ บอกให้คุณพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นก็บ่เฮ็ด ก็เลยว่าเพิ่นบ่ว่าง เราก็ทำได้นะคะ แต่ว่าขออนุญาตปิดแมสนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันแฮง มันอาจจะไม่ทั่วถึงเท่าไหร่ สเปรย์ขวดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราพอมันแห้งแล้วก็มาเพิ่มอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เป็นตะกร้าใบใหม่สีขาวนะคะ สวยงาม สามารถถือได้กับชุดไทยทุกสีนะคะ ใบไม่ใหญ่มาก เหมือนเราได้ตะกร้าใบหนึ่ง รอให้แห้งก่อนแล้วเราก็จะพ่นรอบสอง ถ้าใส่ไปเบื่อๆ ก็อาจสิเป็นสีทองเลยค่ะ สิพ่นเป็นสีทอง ตะกร้าเงินตะกร้าทองสวยนะคะ ใบไม่ใหญ่มาก กำลังพอดีพอดีนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบรสนิยมแบบไหนนะคะ แต่นี่ใบไม่ใหญ่มาก รักไทยใช้ของไทย เงินไม่รั่วไหลไปไหน เป็นตะกร้าไม้ไผ่ แล้วก็มีหวายติดนะคะ ไม่หวงนะคะ ความคิดเรามาแชร์กัน เพื่อใครอยากได้ ตอนนี้ยังไม่แห้ง รอแห้งสักหน่อย สวยงามมากนะคะ มื้ออื่นจะถือแล้วนะคะ โอ้ ขออนุญาตปิดแมสอีกก่อนค่ะเม้น โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรออีกสักครึ่งชั่วโมงเรามาดูนะคะ